สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับพบกับเจ้าชายในวันนี้นะครับ อีกไม่กี่วันนี้เราจะโหวตนายกแล้วนะครับเราจะโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบวันนี้เจ้าชายก็จะมาพูดตรงนี้หน่อยมาคุยตรงนี้หน่อย ตามฉันทามติของประชาชนและตามฉันทามติ ของรัฐสภา อ่าฟังดีๆนะครับทีนี้นะวันนี้เราจะใช้หัวข้อว่า อย่าโทษพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ เอาด้อมส้มมาด้อมส้มมา ด้อมส้มบางคนที่โง่ๆที่ไม่ได้กินข้าวนะที่กินแต่หญ้ามาฟังมาฟังนี่ นะครับเสื้อแดงเปลี่ยนใจเสื้อแดงไม่เปลี่ยนใจเพื่อไทยอะไรต่างๆมาครับมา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 ฟัง ตั้งสติดีๆนะน้องนะ พี่ป้าน้าอาทุกท่านคุณลุงคนแก่คนอะไรก็แล้วแต่นะครับฟังเจ้าชายฮะ อย่าโทษพรรคเพื่อไทย เพราะอะไรเหตุผลหนึ่ง ก้าวไกลหาเสียง ว่า มีลุงไม่มีเรา ถ้ามีเราคือก้าวไกลจะต้องไม่มีลุง จะลุงหนึ่งลุงสองลุงตู่ลุง ตีลุงแต่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ลุงวงลุงวิทย์อะไรพวกนี้ ก็ไม่มีก้าวไกล ฟังนะครับ วันนี้ก้าวไกล กำลังจะกราบอ้อนวอน โดยใช้วาทกรรมว่า นี่คือฉันทามติของประชาชนที่ต้องการ ให้เลือกพิธาเป็นนายกด้วยสิบสี่ล้านเสียง นะครับ คุณเป็นคนพูดเองแต่คุณลืมคำพูดของคุณเนี่ย และมันย้อนแย้งไงเข้าใจไหมครับ มันย้อนแย้งตัวเองตรงไหน ก็คุณบอกไม่มีลุง ถ้ามีเรา แต่ถ้ามีลุงก็จะไม่มีเราถ้ามีเราก็จะไม่มีลุงแต่อย่าลืมสิสวสองร้อยห้าสิบคนนั้นน่ะ ไอ้ลุงนี่แหละมันเป็นคนตั้งมา จะแตกแถวบ้างก็นิดหน่อยที่จะมาเลือกก้าวไกลฝั่งประชาธิปไตยเนี่ย เข้าใจนะทีนี้นะ ไอ้ด้อมส้มที่มาด่าผมที่มาโวยวายนะโง่ๆหลายๆคนนะครับ เลิกกินหญ้าและเลิกโง่ซะน้องนะ เลิกโง่แล้วมาหาว่าผมนี่ไปปั่นผมนี่ไปใส่ร้ายผมนี่ไปสร้างวาทกรรม คนที่สร้างวาทกรรมคือก้าวไกลเข้าใจไหมครับทุกอย่างที่นำมาพูดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับล้วนแล้วผมหยิบมาจาก Instagram ที่มีคำพูดคำถามกันมาแล้ว Instagram Facebook TikTok และก็หลายๆที่หลายๆทางข่าวสารเข้ามา ผมหยิบประเด็นพวกนี้มาวิเคราะห์และมาพูดให้ฟัง ผมไม่ได้สร้างคำพูดใหม่ๆขึ้นมาผมมาตอบนะฮะบางคนเขามาพูดมาชี้หน้ามาด่าผมเนี่ยนะครับให้คอวยผมเนี่ยผมคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่แล้วนะครับแต่ผมให้ ให้คอวยมึงกลับไปแล้วกันนะมึงไปฟังกูพูดให้จบ และช่วยฟังกูให้จบและค่อยวิจารณ์กูและค่อยด่ากูเข้าใจไหมครับไอ้เหี้ยเข้าใจไหมครับ นี่แหละคือความชั่วของพวกนี้นะฮะมึงส้มแต่มึงส้มแบบเหลืองๆไง ส้มเหลืองๆโง่ๆกินข้าวซะบ้าง เข้าใจไหมครับทีนี้ คุณ ฟังผมให้จบ อย่าโทษพรรคเพื่อไทย วลีของคุณวัฒกรรมของพวกคุณ วันนี้ตัวพิธาย่อมรู้ดีเองว่าตัวเองกำลังเผชิญอะไรอยู่ ตัวเองมีอะไรบ้าง จึงปลุกระดมมวลชนขณะที่มันกำลังร้อนๆถ้ารอมันเย็นมันปลุกไม่ขึ้น สร้างมวลชนปลุกระดมมวลชนคนกำลังหลงไหลมีแม่ยกมีอะไรเข้ามาตอนนี้กำลังปลุกระดมให้คนหลงไหลเพื่อเป็นเกราะกำบัง ระวังมันจะย้อนเข้าตัว วันที่สิบสามถ้าคุณพามวลชนไปกดดันรัฐสภานะครับ คนที่จะเสียหายและคนที่จะพังก็คือก้าวไกล เข้าใจไหมครับเพราะเจ็ดพรรคเนี่ยตั้งแต่เพื่อไทยลงไปนี่นะครับยกให้ก้าวไกลทั้งหมดให้พิธาเป็นนายกครับ ไม่ต้องมาด่าเพื่อไทยนะครับถ้าเพื่อไทยยกขนาดนี้ไอ้พิธายังไม่ได้พวกมึงยังมาด่าเพื่อไทยอีก มึงกินขี้เถอะอย่ากินข้าวเลยพูดตรงๆสมองหมาปัญญาควายเลยเข้าใจไหมครับ มึงด่าเขาอยู่หยกๆว่ามึงไอ้ลุงแก่ๆเนี่ย มีพวกมึงไม่มีกูถ้ามีกูไม่มีพวกมึงแต่วันนี้มึงกำลังไปอ้อนคนของไอ้ลุงทั้งหลายให้มายกมือให้มึงไง เข้าใจไหมก้าวไกล อย่าควายสิเฮ้ยอย่ากินหญ้าเยอะ นะครับ ย้อนกลับมา สมัยก่อน ไทยรักไทยชนะขาดลอยหมดเลย มีใครถือตัวปัญหาครับประชาธิปัตย์ฮะ ประชาธิปัตย์ ชาติพัฒนาชาติไทย ภูมิใจไทยหลายๆพรรคนะครับ กูไม่ส่งคนลงแข่ง กูไม่ลงแข่ง ตั้งแต่บรรหารนะไม่ไม่ลงแข่ง ให้ไทยรักไทย รู้ว่าลงไปก็แพ้ไง แต่มีพรรคเล็กพรรคน้อยมาแข่งและก็ ไอ้เทือกเมือกสุบรรณเป็นคนยัดข้อหาตรงนี้ทั้งที่ไม่มีหลักฐานตูมบอกว่าไทยรักไทยเป็นคนจ้างพรรคเล็ก สมัครแข่งและก็ยุบพรรคไง และก็มาพลังประชาชนนะครับกินไปบ่นไป ไม่มีอะไรเสียหายเลย พอรู้ว่าพลังประชาชนได้เป็นเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนนี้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 ตกลงไปได้คนนี้ขึ้นมาเป็นเนี่ยก็พยายามยัดข้อหาวันนี้พิธาก็เหมือนกันไง ลองพิธาไม่เป็นแคนดิเดตพิธาไม่ได้ขึ้นมาไม่มีคดีความเลยไอ้น้องมึงเข้าใจยัง แล้วก็ย้อนกลับมาเป็นพรรคเพื่อไทย คดีความของรัฐมนตรีหลายๆคนที่อยู่พรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ ว่ากำลังจะได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น เป็นไงครับ ก็ยัดข้อหาให้จนตกม้าเพราะ วาทกรรมของพวกคุณนี่ไง เพื่อไทยเข้าไปเชิญมาก่อนละ วันนี้อย่าไปโทษเพื่อไทยเลย โทษก้าวไกลเอง ก้าวไกลด่าเขาไง มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงแต่วันนี้ อ้อนอ้อนคนของลุงให้เลือกเรา ปัญญาอ่อนไหมมันย้อนแย้งนะ สี่ปีเดี๋ยวเลือกใหม่ไม่เป็นไร และไอ้พวกที่ควายควายโง่ๆด้อมส้มทั้งหลายที่บอกลองเลือกตั้งใหม่สิ เพื่อไทยสูญพันธุ์แน่ หัดกินข้าวซะบ้างเศรษฐกิจที่อยู่ทุกวันนี้นะครับต้องเพื่อไทยครับ แต่ถ้าแก้ทางทหารทางตำรวจทางอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ ก้าวไกลเขาเสนอมาให้ก้าวไกลเขาจัดไปครับประชาธิปไตยด้วยกันอย่ามาโจมตีประชาธิปไตยด้วยกัน เวลาหาเสียงก็มาด่าเพื่อไทยโคมโคมโคมเพื่อที่เอาตัวเองขึ้น อุ๊งอิ๊งพลาดตรงสองอาทิตย์ดันไปคลอดลูกไงไม่งั้นอุ๊งอิ๊งไม่เพื่อไทยไม่ได้ไม่เสียหายขนาดนี้หรอกครับ ประชาชนที่เลือกก้าวไกลไปสิบสี่ล้านเสียงแต่อย่าลืมว่าคนที่เลือกเพื่อไทยอยู่ สิบจุดเก้า แสนคนเนี่ยฮะ สิบล้านเก้าแสนคนเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับ ทุกคนเลือกพรรคไหนเขาก็ต้องการคนของเขาคนของพรรคเขาที่เขาสนับสนุนเป็นนายก เป็นคนบริหาร จะคิดว่าก้าวไกลคนเดียวมีอำนาจทั้งประเทศเลยเหรอครับ จะคิดว่าคุณจะต้องมีอำนาจทั้งประเทศสั่งใครก็ได้ตอนนี้เหรอครับไม่ใช่ ผิดครับไทยรักไทยเข้ามากกว่านั้นคะแนนสนับสนุนมานะ ผิดครับ ทุกคนนะฮะจำไว้ครับไม่มีพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองมาร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลหรอกครับ อันดับหนึ่งกับอันดับสองมันต้องแข่งกันจัดตั้งรัฐบาลแข่งกันครับเข้าใจไหมฮะแต่ครั้งนี้อันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยด้วยกัน และเพื่อไทยเขาก็สนับสนุนมึงไอพิธาขึ้นเป็นนายกนะวันที่สิบสามนี่นะครับรู้กัน จำคำพูดตัวเองไว้ด้วยก้าวไกลนะครับ จำคำพูดตัวเองไว้ด้วย ตัวเองด่าเขา ใส่ร้ายป้ายสีเขา สารพัด มีลุงไม่มีเรามีลุงไม่มีก้าวไกลมีลุงไม่มีก้าวไกลมีก้าวไกลไม่มีลุงแต่วันนี้ พวกมึงนั่นแหละ ไปอ้อนลุงเขาควาย ไปอ้อนคนของลุงมันอ่ะไม่ไม่ให้ช่วยช่วยยกมือสนับสนุน เพราะมาตรานี้นะครับรัฐธรรมนูญหกสิบของโจรมึงก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาเขียนมาเพื่อของเขามันเป็นเผด็จการอยู่แล้ว มิฉะนั้นมึงจะไปโทษเพื่อไทยไม่ได้กินข้าวซะนะนะฮะและทำใจลุ่มๆเย็นๆกินน้ำด้วยจะตั้งสติดีๆนะจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างอย่างโง่นะขอบคุณที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ